ครับสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงวันนี้เป็นคลิปแรกของปีใหม่ หกสิบเจ็ด นะฮะก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกท่านขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับวันนี้ มี Honda Freed นะครับภูมิใจนำเสนอเป็นรถอเนกประสงค์ ที่พร้อมขนของขนคนขนได้ทุกอย่างสำหรับครอบครัวเล็กๆที่มีลูกเล็กจะขับรถไปส่งลูกรับลูกที่โรงเรียนบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะฮะในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นใกล้ไกลรับลูกหลานนะฮะลูกๆวิ่งขึ้นมาจากโรงเรียนอ้าวคุณพ่อคุณแม่มารับแล้วขึ้นรถได้ลูกนี่นะครับกดรีโมทครับประตูเปิดครับ ประตูไฟฟ้าสองข้างนะฮะลูกลูกวิ่งขึ้นรถรวมถึงจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ก็ขึ้นง่ายนะครับเพราะว่ารถไม่สูงมากเหมือนรถตู้ใหญ่ๆนะฮะก้าวนิดเดียวก็ขึ้นรถได้แล้วกดรีโมทฝั่งนู้นก็เปิดนะครับผม นี่คือความพิเศษของ Honda Freed นะฮะตัวนี้ทำประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างซึ่งปกติโดยทั่วไปรถทรงนี้จะหายากในการทำประตูไฟฟ้าก็จะมี Toyota นะครับผม Sienta แล้วก็มี Honda Freed ที่ทำเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากคันนี้ในทางโซนญี่ปุ่นและก็อินโดนีเซียนะฮะทางไทยเราก็เพิ่งมาได้รับความนิยมช่วงหลังๆนี้เนื่องจากว่าราคาร่วงไปเยอะประกอบกับเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าตัวเดียวกับแจ๊สหรือซิตี้นะฮะเรียกได้ว่าอะไหล่เต็มบ้านเต็มเมืองไม่ต้องกลัวว่าจะเสียแล้วไม่หาอะไหล่ไม่ได้หรือจะแพงนะฮะเพราะว่า อะไหล่มันล้นตลาดเมื่อ supply มันเกิน demand ความต้องการเนี่ยมันก็ต้องขายแพงไม่ได้กับการดีไซน์ของเขาเราเห็นไหมฮะดีว่า คอนโซลของเขาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ เขามีแรงบันดาลใจมาจากเคาน์เตอร์บาร์ตามร้าน กาแฟอะไรเงี้ยเขาก็จะทำเคาน์เตอร์เหมือนเป็นเคาน์เตอร์ยื่นออกมานะฮะการขับขี่เหมือนเรา นั่งอยู่ในเคาน์เตอร์ร้านกาแฟนะฮะนี่ฮะแล้วผมก็มีกาแฟอยู่ด้วยนะฮะมีที่วางกาแฟ วางขวดแก้วน้ำนะฮะแล้วก็รวมถึงตรงตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งช่อง นะฮะแอร์ก็ปรับได้ถึงแปดระดับเลยทีเดียวนะฮะวัด ตัวพัดลมได้แปดระดับ อุณหภูมิสูงต่ำนะฮะรวมถึงเป็นฮีตเตอร์ก็ได้สำหรับใครที่อยู่ ทางโซนเหนือหรือบนดอยหน้าหนาวนะฮะก็ กล้องก็มาพร้อมกับตัวรถนะฮะเข้าเกียร์ถอยมีกล้องถอยให้เรียบร้อย เรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆคันนี้ นี่นะครับไฟเฟยไม่มีอะไรโชว์ทุกอย่างอันนี้ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ว่าอยู่ parking นะฮะ นี่ฮะดูเลขไมล์สิครับแสนกิโลเท่านั้นครับหายากจริงๆนะฮะกับ Honda Freed ปี สิบเอ็ด ถ้าเกิดเทียบกันในตลาดในผมรถว่าผมน่าจะวิ่งน้อยที่สุดในตลาดเพราะส่วนใหญ่จะลงกัน สองแสน ถึง สามแสน กิโลคันนี้แสนกิโลเท่านั้นเพราะฉะนั้นความใหม่ความกิ้งเนี่ยบอกได้เลยว่าเหมือนรถป้ายแดงน้องๆป้ายแดงเราจะเห็นได้ว่าภายในทุกอย่างนะฮะเดิมสนิทนะฮะ ทุกซอกทุกมุมไม่มีชนไม่มีการมาไขน็อตทำสี เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งฝาท้ายฝาหน้าฝากระโปรงหน้านะครับกับความใหม่ของเขาและที่สำคัญที่ผมบอกก็คือทุกอย่าง original จาก เหมือนเราออกรถป้ายแดงไม่ว่าจะเป็นกุญแจสำรองนะฮะ นี่นะครับ ยังมีอีกสองดอกยังไม่รวมที่สตาร์ทรถอยู่เท่ากับคันนี้มีกุญแจสามดอกด้วยกันนะครับผมเป็นรถที่ ปีสิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ดแท้เลยนะครับผม นะฮะแล้วก็คู่ book service คู่มือยังอยู่ครบทุกอย่าง นะฮะรวมถึงบิลที่ไปเปลี่ยนของเหลวมานะฮะยางก็เพิ่งไปเปลี่ยนมาสี่เส้นหมื่นหนึ่งนะฮะประกันภัย ก็ทำไว้เรียบร้อยนะของทิพยประกันภัยเรียกได้ว่าขับขี่สบายใจไม่ต้องไร้กังวลในการใครจะมาชนเราหรือเขาเราจะไปชนเขาแตะเขาเนี่ยนะครับคุ้มครองถึง สามแสน บาทเพิ่งต่อเพิ่งทำไปเมื่อตุลาปีที่แล้ว คุ้มครองถึงนี่เลยครับ ตุลาปีนี้ปีหกเจ็ดเกือบเกือบสิบเดือนเลยครับคันนี้เรียกได้ว่า ทั้งยางทั้งประกันนี่ทำพร้อมกันนะฮะเป็นคนที่เจ้าของเป็นคนที่รักษารถมากเพราะฉะนั้นทุกอย่างทำประกันมาโดยตลอดนี่นะฮะหมดถึงนี่นะครับ ตุลาหกเจ็ดคุ้มครองนะฮะทุนประกันก็เนี่ยนะครับ สามแสนบาทต่อครั้ง นะฮะประกันนี้หมดไปเกือบหมื่นนะฮะยางก็อีกหมื่นหนึ่ง สี่เส้นใหม่ๆเลยปีสองพันยี่สิบสามรวมถึง ของเหลวน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนถ่ายเรียบร้อย จานเบรกก็ ไปเจียมาผ้าเบรกก็เปลี่ยนใหม่เรียกได้ว่าทุกอย่างใหม่หมดพร้อมขับขี่ทั่วไทยนะฮะคันนี้ แล้วก็อย่างที่บอกเป็นรถที่อเนกประสงค์จุๆเลยฮะคันนี้เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูฝากระโปรงท้ายดูนะฮะ ถึงฝาท้ายจะไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ก็มีน้ำหนักที่เบาด้วยความที่มีโช้ค โช้คคอยค้ำนะฮะนี่นะฮะ นี่ก็เพิ่งไป ล้างมาสวยเดิมทุกอย่างนะฮะบอกเลย เบาะก็พับ เอาลงได้นะฮะเบาะซ้ายขวาถ้าเกิดเอาลงมาก็จะเป็นเบาะหลังนี่จะเป็นตอนเดียวเป็นเบาะโซฟายาวนั่งได้ สองสาม ท่านเด็กๆนะฮะก็ก็มีสองท่านข้างหน้าอีกสองท่านตอนหน้าสุดก็เป็นเจ็ดที่นั่งนะฮะกับ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าคันนี้คุ้มค่าจริงๆดูสิครับความเดิมของเขาเนี่ยนะ อย่างเดิมๆรอย ไม่มีการโดน ชนท้าย ไม่มีเลย นะครับผมน็อตไม่มีขยับเรียกได้ว่า เหมือนรถใหม่ป้ายแดงสภาพคันนี้ต้องยอมรับเลยว่าดูแลรักษาดีมากกับสองท่านแรกที่ ซื้อไปใช้แล้วก็วิ่งน้อยจริงๆแค่แสนกิโล นะฮะ ผม ท้าเลยนะฮะไปหาในตลาดว่า Honda Freed ที่วิ่งแค่แสนโลเนี่ยแทบจะมีคันนี้คันเดียวที่วิ่งน้อยจริงๆแล้วก็สภาพกิ้งเหมือนใหม่นะฮะดูสิครับสี ไม่มีซีดไม่มีด้านไม่โดนแดดเลียจนด้านบางทีรถจอดนอกบ้านตากแดดเนี่ย สีพวกนี้จะไม่เงานะฮะแต่นี่ยังยังเป็นมุกๆอยู่เลยฮะเรียกว่าใหม่จริงประตูไฟฟ้าใช้ได้ปกติสองข้างนะฮะ ก็ เจ้าของเขา service ดูแลรักษาตลอดเรียกได้ว่าคุ้มค่าราคาประหยัดจริงๆกับ Honda Freed คันนี้หรือว่า Freed จริงๆก็ย่อมาจาก Freedom นะฮะก็คือความอิสระในการขับขี่คันนี้ เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่หารถครอบครัวนะฮะที่จะเดินทางไกลไปเที่ยวต่างจังหวัดมีลูกมีเต้านะฮะ นั่งกันสบายๆเลยแล้วก็ save เงินลงมาโอ้โหเรียกว่าหลายแสนออกห้างเกือบล้านนะฮะคันนี้ตอนนี้เอาไปเลยนะฮะวันนี้ กับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนี่นะครับแม็กก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะฮะขอบสิบห้าสีทองสภาพใหม่กิ้งเลยนะฮะยางนี่นะครับอย่างที่บอกดอกหนานี่ฮะปียี่สิบสามนี่ฮะ เพิ่งเปลี่ยนพร้อมกับซื้อประกันเมื่อตอนตุลานี่นะ ของเหลวก็เพิ่งเปลี่ยนจานเบรกผ้าเบรกเพิ่งทำ คุ้มค่าจริงๆนะฮะกับราคา สามแสน กว่าๆที่คุณจะเสียไปนะฮะ ออกใหม่ๆเกือบล้านประหยัดไปเกือบ เจ็ดแสน นะครับผมคันนี้ save เงินไปเกือบ เจ็ดแสน แต่ว่าสภาพคือป้ายแดง ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่าไงนะสำหรับใครที่หาอยู่กับ Honda Freed รถเจ็ดที่นั่งสไตล์ครอบครัวนะฮะอเนกประสงค์ เอ็ม พี วี นะฮะคันนี้ดีไซน์ล้ำเลิศขับขี่ปลอดภัยนุ่มนวลตามสไตล์ Honda พวงมาลัยจะเบานะขับขี่แล้วโอ้โหมันไม่มันไม่เหนื่อยนะฮะประหยัดน้ำมันเติม อี ยี่สิบ ก็ได้ แก๊สโซฮอล์ก็ได้นะฮะผม เช็ค service มาระยะมาโดยตลอดเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตอนแสนกิโลนี่เพิ่งผ่านมา ห้าพัน โลยังขับขี่ได้อีกยาวๆครับนะฮะ ลองตัดสินใจดูกับความคุ้มค่ารถที่มีประกันเปลี่ยนยางใหม่สภาพน็อตไม่เคยแกะห้องเครื่องใหม่ๆเครื่องยนต์นิ่งๆไม่มีสวิงนะครับผมต้องบอกว่า ไม่ซื้อ ไม่เป็นไรครับ เก็บไว้ขับเล่นได้คันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากให้ทุกท่านที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็น Honda Freed หรือในตระกูลใกล้ๆเคียงกันลองเอาตัวนี้ไปเปรียบเทียบดูว่า คุ้มค่าแค่ไหนรถมีประกันยางใหม่เปลี่ยนของเหลวมาแล้วรถไม่เคยชนเจ้าของแค่สองมือวิ่งน้อยๆถามใจคุณดูครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงกับ Honda Freed ครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีปีใหม่ครับครับผมได้เวลามารีวิวห้องเครื่องขุมพลังของ Honda Freed นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สี่สูบนะฮะวางขวางนะฮะขับเคลื่อนล้อหน้าให้กำลังแรงม้าหนึ่งร้อยสิบแปดแรงม้าเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะฮะก็กำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเทียบกับบอดี้เขานะฮะก็ ต่อภาษีก็ประหยัดดีด้วยนะครับเพราะเครื่องไม่ใหญ่ นี่นะความใหม่ความเดิมของเขานะคุณจะเห็นว่า ทุกอย่าง original นะน็อต เดิมนะฮะ ไม่มีการมาแกะโดนชนหน้าไม่มีแน่นอนนะครับผม ใหม่กิ้งกิ้งเลยครับดูสิครับนะฮะ ฝากระโปรงหน้าทุกอย่างนี่ฮะสติ๊กเกอร์เพจเลเบลอะไรเขายังอยู่ครบนะฮะ ของเดิมจะต้องมีสามจุดอย่างนี้นะฮะเรียกได้ว่าเดิมจริงๆคันนี้สะอาดสะอาดใหม่ๆและที่สำคัญเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปด้วยนะครับขับขี่ปลอดภัยสบายใจแบตเตอรี่ก็ยังใหม่ นะฮะเรียกได้ว่าไม่รู้จะ รีวิวบอกว่าไงดีมันสมบูรณ์นะครับพูดง่ายๆคันนี้นะฮะไม่ต้องพูดเยอะสมบูรณ์ซื้อไปก็คุ้มราคาที่คุณจะเสียไปอย่างแน่นอน นะครับผมถ้าเกิด ใครหาอยู่พลาดคันนี้ต้องบอกว่าเสียดายจริงๆเพราะรถเขาใหม่จริงๆนะครับลองมาขับขี่ดูได้แล้วคุณจะบอกว่าเออมันใหม่จริงนะครับผมฝากไว้อีกหนึ่งคันนะฮะกับ Honda Freed นะครับเลขทะเบียนก็เป็นหมวดเก่านะฮะไม่เยอะวุ่นวายลุงลุงลังนะห้าหนึ่งเก้าเจ็ดใครถูกงวดนี้พรุ่งนี้มาซื้อเลยนะครับสวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลามารีวิวการขับขี่นะครับ Honda Freed หรือ Freedom ของเรานะครับ ก็ตามสไตล์ของรถ Honda ญี่ปุ่นนะฮะขับง่ายครับคล่องตัวพวงมาลัยเบาๆแอร์เย็นๆนะฮะดูสิครับคอนโซลเนี่ยเขาดีไซน์ออกมามี แรงจูงใจจากเคาน์เตอร์บาร์เราจะเห็นว่าคอนโซลเขา จะ อลังการใหญ่มีที่วางแก้วซ้ายขวารวมถึงตรงกลางตรงนี้ก็มีนะฮะเรียกได้ว่าขับไปเหมือนนั่งอยู่เคาน์เตอร์บาร์คาเฟ่ร้านกาแฟ ขับขี่สบายครับและที่สำคัญ Honda นะฮะเติม อี ยี่สิบ ก็ได้ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ก็เป็นรถอเนกประสงค์ขนคนขนของนี่โอ้โหบอกว่าจุใจจริงๆกับรถราคา สามแสน กว่าบาทนะฮะสภาพเหมือนป้ายแดงคันนี้ต้องบอกว่าเครื่องฟิตจริงๆเพราะวิ่งน้อยมากนะฮะแค่แสน นิดๆนะฮะ จะหายากนะสำหรับ Honda Freed ปี สิบเอ็ด ที่วิ่งแค่แสนกิโลเนี่ย ส่วนใหญ่จะทะลุไป แสนไปปลาย สองแสน สามแสนกว่ายังมีที่เห็นในตลาดนะฮะ คันนี้ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่เจ้าของเดิมเขาใช้น้อย เพราะฉะนั้นความใหม่ความเนี้ยบก็ยังคงเหมือนรถป้ายแดงนะครับผมใครหาอยู่คันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังนะฮะ ประตูสไลด์สองบาน ขนของจุใจเลยคันนี้ และที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda Freed ก็คือเขาเรียกว่าอะไร go through นะฮะก็คือสามารถเดินตั้งแต่ตำแหน่งคนขับเนี่ยไปที่ นั่งหลังเนี่ย โดยที่เดินจากตัวรถได้นะฮะ เราจะเห็นว่าสามารถเดินจากตัวรถไปได้เลยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรขวางไม่ต้องลงจากรถเพื่อที่จะไปประตูหลัง สามารถลุกจากเก้าอี้นั่งคนขับ ไป ตอนท้ายได้เลย ที่สำคัญคันนี้ได้ผ่านการเปลี่ยนถ่ายของเหลวมาเรียบร้อยนะครับผม หน้าปัดไม่มีไฟเตือนโชว์อะไรปกติดีทุกอย่างนะครับ เรียกได้ว่า คุ้มค่าราคาประหยัดนะฮะคันนี้ฝากไว้อีกหนึ่งคันให้เป็นตัวเลือกนะกับ Honda Freed หรือ Freedom ที่ให้การขับขี่แบบอิสระนะครับผมขับขี่สบายรถเบา พวงมาลัยเบาแอร์เย็นเพลงดังมีกล้องจอมาจากศูนย์พร้อมกล้องถอยพร้อม สะดวกสบายนะครับคันนี้ฝากไว้อีกหนึ่งคันกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ